เอาละค่ะ คลิปที่สามนะคะ คลิปที่สามก็ อันนี้จะเป็นกล่องเล็กๆนะคะ อีกกล่องหนึ่งมันจะเป็นสินค้าแบรนด์เดียวกัน แต่ว่านุชสั่งคนละร้านมาเดี๋ยวนุชแกะเลยแล้วกันนะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาพูดทีเดียวนะคะ อ่ะ อันนี้สองกล่องนะคะ มา อันนี้ของอีกร้านหนึ่งนะคะ นุชขอแกะเลยแล้วกัน นี่ ก็คือรวมเป็นคลิปที่สามละกัน อีกอันหนึ่งก็คือคลิปที่สี่ละกัน เพราะว่ามันเป็นสินค้าบริษัทเดียวกัน แต่เป็นสองลัง แต่อันเนี้ยคือคนละร้านกัน แต่เป็นสินค้าจากบริษัทเดียวกัน นุชก็คือขอไปรวมคลิปแล้วกันนะ แล้วก็นุชจะอธิบายอะไรให้ฟังว่าทำไมสุดท้ายแล้วนุชถึงกลับมากินยี่ห้อนี้เหมือนเดิมนะคะ อ่ะ อันนี้ สองสี่หกแปด อ่ะ แปดกล่องนะคะ มา มันคืออะไร มันคืออะไร มันคืออะไรนะคะ กลับหน้าให้ดูเลยค่ะ ตาแนว มันก็คือ อ้าว กลับหัวกลับหาง มันก็คือไฟเบอร์นั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นแบรนด์ของ Amado นั่นเองนะคะ ต้องบอกว่ามันเป็นไฟเบอร์ เป็นตัวไฟเบอร์ที่นุชกินมาตั้งแต่แรกๆเลยนะคะ ตั้งแต่รุ่นแรกๆที่เขาผลิตมานะคะ ต้องต้องบอกเลยว่าตั้งแต่ Amado ผลิตตัวไฟเบอร์ตั้งแต่รุ่นแรกๆมานุชกินมาตลอดนะคะ แล้วก็นุชว่าการขับถ่ายมันไม่บิด มันไม่บิดไส้ มันไม่บิดท้อง มันไม่ มันไม่ปวดบิดไส้ ประมาณเนี้ยเออ มันไม่ปวดบิดอ่ะ มันก็คือเหมือนคนปวดท้องถ่ายปกติ แล้วก็ถ่ายไม่ใช่เหมือนคนท้องเสีย มันจะถ่ายแบบว่าหลังจากทานไปแปดชั่วโมงก็คือตอนเช้ามาตื่นเช้ามาประมาณตีห้าครึ่งหกโมงเนี่ย ก็จะถ่ายนะคะ แล้วคือถ่ายครั้งเดียวจบนะคะ ไม่เว่นเวอร์แล้วก็ไม่ถ่ายอารมณ์เหมือนคนท้องเสียนะคะ แต่อันเนี้ยมันจะเป็นมะขามนะคะ เป็นไฟเบอร์มะขามที่ Amado ทำมาอันใหม่ล่าสุด อันนี้จะเป็นก่อนหน้าที่จะออกมะขามมานะคะ นี่ ก็คือซองหนึ่งอ่ะ เอ้ยต้องบอกว่ากล่องหนึ่งมีทั้งหมดอย่างละห้าซอง อันนี้ห้าซอง อันนี้ห้าซองนะคะ นี่ อ่ะ แล้วก็ก่อนหน้านี้นุชทำคลิป สั่ง สินค้าจากแบรนด์หนึ่งมานะคะ เป็นตัวไฟเบอร์ นุชลองกินดู นะคะ จากที่เราอ่ะเป็นคนที่กินไฟเบอร์ของ Amado มันนานมากไม่เคยนอกใจเลย แล้วก็เลยลองเปลี่ยนใจไปทานไฟเบอร์ของบของอีกแบรนด์หนึ่งมา แล้วรู้สึกว่าการขับถ่ายนุชมองว่าไม่โอเคนะคะ นุชมองว่า เอาบอกเลยว่าเอางี้ก่ะราคามันถูกกว่า แล้วก็กล่องหนึ่งมันมีได้ตั้งสิบซองนะคะ กับอันเนี้ย กล่องหนึ่งมีแค่ห้าซอง คือฉันทานได้แค่ห้าครั้ง แต่อันนั้นน่ะฉันทานได้ถึงสิบวัน นุชมองตรงนั้นว่าเฮ้ยมันเยอะกว่าปริมาณเยอะกว่าราคาพอๆกัน เฮ้ยได้ตั้งสิบวันแน่กับอันเนี้ย เฮ้ยได้แค่ห้าวันเองกินได้แค่ห้าครั้งเอง นุชก็เลยนอกใจ ไปลอง ไฟเบอร์อีก อันนึงมา สรุปแล้วนะคะ นุชทานกับแฟน ทั้งคู่ แฟนก็บอกว่ามันถ่ายเหมือนอารมณ์เหมือนคนท้องเสีย ก็คือถ่ายรอบเดียวไม่จบไม่สิ้นนะคะ ก็ตอนเช้าถ่าย สายๆถ่าย แล้วก็อ่าง่ายๆว่าตีห้าครึ่งถ่าย เจ็ดโมงครึ่งถ่าย แปดโมงครึ่ง แปดโมงประมาณเนี้ย แล้วก็สิบโมง สิบเอ็ดโมง ประมาณว่าครึ่งวันน่ะแม่งถ่ายอยู่นั่นแหละนะคะ แล้วก็ถ่ายแบบเหลวเหมือนอารมณ์เหมือนคนท้องเสีย แล้วก็ ปวดบิดนิดหน่อยนะคะ ปวดบิดท้องอะไรอย่างเงี้ย นุชก็เลยแบบ แฟนก็บอกว่ามันเหมือนกับใส่ ใส่ตัว ยาถ่าย เออ แฟนบอกว่าไม่รู้เหมือนใส่เหมือนยาถ่ายด้วยหรือเปล่า เหมือนถ่ายเหมือนถ่ายเหมือนคนท้องเสียอะไรอย่างเงี้ย เลือกแล้วเออไม่เป็นไรเธอเดี๋ยว เดี๋ยวอันเนี้ยเดี๋ยวเรากินเอง เดี๋ยวเราสั่งอามาโดมาให้ยี่ห้อเก่าที่เคยกินนะ แล้วก็เดี๋ยวเธอกินอันนี้ไปเลย เดี๋ยว ไอ้ยี่ห้อนั้นน่ะเดี๋ยวเรากินเองไม่เป็นไรเพราะว่าเราอยู่บ้านเราทำงาน เราเข้าห้องน้ำได้ไม่มีปัญหา แต่เขาต้องไปทำงานข้างนอกอะ มันจะไม่สะดวกในการเข้าห้องน้ำก็เลยว่าเดี๋ยวเอาไปกินเองเดี๋ยวเธอกินอันนี้ไปเลยนะคะ ก็เลยสั่ง ของอามาโดมาเหมือนเดิม แล้วต่อไปนี้บอกเลยว่าฉันจะไม่นอกใจอามาโดอีกแล้ว คือนุชกินอามาโดตั้งแต่แรกๆที่เป็นรสองุ่นเลยอะนุชบอกเลยว่า รุ่นเก่าอะรุ่นเก่าอะดีมากขับถ่ายมามันเป็นกากใยแบบ กากใยอาหารลอยมา แล้วก็มีแบบพวกไขมันอะลอยออกมาด้วยนุชบอกชอบรุ่นเก่ามากคือดีมาก แล้วกินตั้งแต่รุ่นนั้นมาแล้วติดใจแล้วก็จากนั้นก็คือกินไม้เรื่อยเลยนะคะ ก็คือสั่งไม้เรื่อยเลย แล้วก็ของนุชอะ กินยังไงนะคะ ก็คือ ถ้าแบบว่าไม่เคยกินเลย หรือว่าเคยกินแบรนด์อื่นมา แล้วอยากจะเปลี่ยนใจกินแบรนด์นี้นะคะ นุชก็คือจะหยุดทุกอย่างประมาณสองอาทิตย์ ก็คือไม่กินไฟเบอร์หาเหวตัวไหนเลยนะคะ จากนั้นพอเราจะเริ่มกินใช่ไหมนุชก็จะอัดไฟเบอร์ไปเลยสามวันติดสามวันติดคือวันละซองนะคะ ก็คือวันที่หนึ่ง สอง สามติดกันวันละซองนะคะ เพื่อให้มัน ขับล้างลำไส้ของเราให้มันสะอาดหมดจดนะคะ เอาของเก่าออกให้หมดอะไรประมาณนี้ จากนั้นนุชก็จะเว้นไว้สามวันทานหนึ่งซอง เว้นสามวันทานหนึ่งซอง เว้นสามวันทานหนึ่งซอง หรือถ้าไม่สะดวกจริงๆนุชก็จะทานแค่เฉพาะวันหยุดก็คือเย็นวันศุกร์นะคะ ทานแล้วก็เช้าวันเสาร์ก็คือจะ ขับถ่ายนะคะนุชก็จะกินไฟเบอร์แบบนี้ แต่นุชจะจะกินประจำคือสามวันทานทีสามวันทานทีเพื่อเป็นการล้างลำไส้ของเราให้มันสะอาดนะคะ เพราะว่าเวลาเราต่อให้เรากินผักก็จริงกินผลไม้ก็จริง แต่มันก็ยังมีกากใยอะไรที่ใหญ่ๆที่มันตกค้างในลำไส้เราอยู่นะคะนุชก็เลยกินไฟเบอร์ แล้วก็ถามว่าการชงอันเนี้ยละลาย ยากกว่ามะขาม มะขามละลายง่ายกว่ารสชาติมะขามอร่อยไหมอร่อยนะคะ รสชาติมะขามอร่อย อันนี้ก็อร่อยนะคะ นั่นแหละ ถามว่าชอบอันไหนมากกว่ากันหรอ ชอบอันนี้มันจะออกหวานๆอันนี้จะออกเปรี้ยวๆนิดนึงแต่แฟนชอบอันนี้นะ เออหนูชอบอันนี้อะไรประมาณเนี้ย แต่ถามว่ากินทั้งสองอย่างแหละ อร่อยเหมือนกัน แล้วก็คือปริมาณเท่ากัน แล้วก็มีแค่ห้าซองเท่ากันนะคะ นี่ แต่อันนี้ราคาจะแพงกว่านิดนึงนะ ตัวมะขามจะแพงกว่านิดนึง อันนี้จะราคาถูกลงหน่อยนึงนะคะ ก็ถ้าใครอยากจะทานไฟเบอร์นะคะ แล้วแบบว่าทานแบบว่าไม่ปวดบิดท้อง ไม่บิดลำไส้นะคะ แล้วก็ไม่ถ่ายแบบ ยิบย่อยกระปิบกระปอยหรือไม่ถ่ายเหลวนะคะ แล้วก็ไม่ถ่ายเป็นเหมือนคนท้องเสีย แนะนำว่าของ Amado โอเคนะคะ เพราะว่านุชเป็นคนที่ลองมาแล้วเหมือนกัน เพราะว่าชอบเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่ก็นอกใจไปบ้างนะคะ ก็มีบ้างนะคะ เพราะว่าเจออะไรที่แบบเอ๊ะ ราคามันถูกกว่านิดนึง เอ๊ะเอ้ย ปริมาณมันเยอะกว่า เอ้ย มันได้คุ้ม มันสิบซอง เอ๊ะ อันนี้มันแค่ห้าซองอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยแบบนอกใจไปช่วงนึงนะคะ ก็ตอนนี้ก็คือ กลับมาเหมือนเดิมแล้ว อามาโดดีกว่า นุชว่าโอเคสำหรับสำหรับตัวนุชแล้วนะคะ แต่ถ้าใครอยากจะลองก็ลองดูนะคะ ให้ระบบขับถ่ายมันดีแล้วก็แนะนำว่ามันไม่ปวดบิดไส้ ไม่รู้สึกแบบ โอ้ย เหมือนคนท้องเสีย นะคะ อย่างน้อยอ่ะมันก็แค่รอบสองรอบแค่นั้นจบ แล้วก็ไม่ได้แบบเหลวเป็นน้ำโจกโจกโจกอะไรอย่างเงี้ย เออ นั่นแหละนะคะ อ่ะ มะขาม นุชสั่งมาแค่สองกล่องนะคะ นี่ มะขามนุชสั่งมาแค่สองกล่องเท่านั้น นี่ มา แล้วก็ส่วนอันนี้ ส่วนอันนี้นุชสั่งมาแปดกล่องนะคะ อันนี้จะเป็น ผลไม้ตามรูปเลยนะคะ อันนี้ก็คือ นี่ ฉันจะโชว์ให้เห็นดีเนี่ยฮะ อ่ะ ถือไม่หมดอะเธอ อ่ะ วางด้วยนะปัน วางด้วยนะ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ นี่คือแปดกล่องด้วยกันนะคะ ก็คือบอกเลยว่านุชทานจริงนะคะ นุชทานจริง ถ้าแบบให้รางวัลฉันนี่คือฉันขอได้ไหมคือฉันทานมานานแล้ว ฉันทานมาต่อเนื่อง ฉันทานมาตลอดนะคะ ในการทานตัวไฟเบอร์นะคะ นี่ ขับถ่ายดีจริงนะคะ สามวันทานหนึ่งซอง สามวันทานหนึ่งซองนะคะ ทานหลังอาหารนะคะ หรือว่าทานหลังอาหารที่มื้อหนักๆก็ได้นะ แต่นุชอะจะทานหลังอาหารค่ำ อย่างกินข้าวเสร็จ อ่า หกโมงครึ่งทุ่มหนึ่ง ประมาณสองทุ่มนะคะ นุชก็จะทานตัวไฟเบอร์นะคะ ชงกับน้ำเย็นนะคะ แล้วก็ชงชงชงแล้วก็ดื่มเลยค่ะ ก็น้ำแก้วหนึ่งปกติอะค่ะ ก็ใส่ไปเลย แล้วก็ถ้ามันละลายไม่หมดนะคะ นุชก็จะเติมน้ำนิดนึง แล้วก็คนๆแล้วก็ กลิ่นอีกทีนึงนะคะ อ่ะ ถ้ารสเปรี้ยวนิดนึงก็มะขามนะคะ แต่ถ้ารสแบบอร่อยอร่อยแบบไม่ได้เปรี้ยวก็อันนี้นะคะ อร่อย ถ้าใครสนใจนะคะ เดี๋ยวไงเดี๋ยวติดตะกร้าไว้ให้นะคะ โอเคทั้งสองอย่างอะแหละ แล้วบอกเลยว่าของ อามาโด ดีจริงๆ ไม่ปวดบิด ไม่ปวดลำไส้เหมือนคนท้องเสีย ถ่ายออกมาไม่เหลวนะคะ ไม่เหมือนคนท้องเสียนะคะ นุชว่าโอเคที่สุดแล้วนะคะ ที่นุชทานมา ถ้าใครสนใจนะคะ อยากจะลองทานไฟเบอร์นะคะ แนะนำเป็นของ อามาโด นะคะ ลองเปิดใจดูนะคะ แล้วจะรู้ว่า เออ มันดีจริงนะคะ ถ้าใครเคยทานตัวอื่นมาแล้วรู้สึกว่ามันถ่ายเหลว แล้วก็ถ่ายเหมือนอารมณ์เหมือนคนท้องเสียนะคะ ก็ลองทานดูนะคะ เพราะว่านุชอะ บอกเลยว่า ทานมาเยอะ ทานมาเยอะนะคะ อาหารทรงอาหารพูดได้ไหมเนี่ย พวก พวก ดู พวกดูแลรูปร่างอะไรอย่างเงี้ย เออ พวกนั่นแหละ เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดน เดี๋ยว TikTok มันจับ นุชเปลี่ยนมาเยอะนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็คือมาจบที่ อามาโด นะคะ ก็นี่เลย ก็ไม่เท่าไหร่ก็ไม่เท่าไหร่อะงานเนี่ย รู้ป่ะ โอเค ยังไงก็ถ้าใครสนใจไฟเบอร์ก็อย่าลืมไปหานะคะของ อามาโด นะคะ ไปคลิปต่อไปกันเลยดีกว่านะคะ อันนี้จะเป็นพัสดุกล่องใหญ่แล้วก็จำนวนที่เยอะมาก